ก่อนอื่นนะคะ มิ้นขออนุญาต แนะนำตัวก่อนสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่เข้ามาดูใหม่นะคะ มิ้นชื่อ มิ้นชื่อมิ้น มิ้นชื่อมิ้นนะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์นะคะ แล้วก็มีร้านอยู่ที่สยามพารากอน ตอนนี้เหลืออยู่หนึ่งสาขานะคะ ที่สยามพารากอนชั้นสี่ Exotic ไทยนะคะ แล้วก็คุณแม่นะคะทำสินค้าประเภทนี้เสื้อผ้าอย่างที่คุณลูกค้าเห็นนะคะ มาเป็นระยะเวลา ยี่สิบ กว่าปีเกือบ สามสิบ ปีแล้วนะคะ ซึ่งคุณแม่เองนะคะ เป็นชาวเขาเผ่าอาขา เห็นหน้าตาอย่างนี้นะคะ ก็คือมิ้นเป็นคนอาขานะคะ แล้วก็คุณพ่อนะคะ เป็นคนเชียงใหม่เนาะอ่ะทีนี้เนี่ยเราเนี่ยเริ่มต้นกิจการนะคะ จากที่สวนจตุจักรนะคะ เริ่มต้นกิจการจากที่สวนจตุจักรแล้วก็ ก็ทำมาตลอดเลย เปลี่ยนอาชีพหลาย ๆ อย่าง บางทีขายผ้าเมตร บ้างขายเสื้อผ้า บ้างขายกระเป๋า บ้างขายทุกอย่างที่เกี่ยวกับสินค้าชาวเขานะคะ ลูกค้าอาจจะเคยได้ยินคำพูดที่ว่า ผ้าทุกผืนลายปักทุกลายเส้น หรือลายปักทุกเอ่อลายปักทุกอย่างของชาวเขามีความหมาย เคยได้ยินใช่ไหมคะ มินเชื่อว่าทุกคนต้องเคยได้ยิน แต่มินอยากจะมินก็คิดว่ามีไม่มากที่จะศึกษา หรือว่าที่จะหาข้อมูลลงไปจริงๆว่าแต่ละลายเนี่ยมันมีความหมายแบบไหนอ่ะวันนี้นะคะมินก็ขออนุญาตที่จะนำข้อมูลเหล่านั้นนะคะ มาพูดให้ฟังข้อมูลเหล่านี้ที่มินจะนำมาพูดในเช้าวันนี้นะคะ เป็นเกี่ยวกับลายก้นหอย ลูกค้าเห็นลายก้นหอยเหล่านี้ไหมคะ จริงๆแล้วเนี่ยลายพวกนี้มันมีความหมายนะ เราจะพบเห็นลายแบบนี้บ่อยแน่นอนมินเชื่อนะคะ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้นะมินเอาไปมินไปหาจากในอินเทอร์เน็ตได้แหละ แต่ว่าเป็นเว็บไซต์ของศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือ กรมส่งเสริมเสริมศิลปาชีพนะจ๊ะอืม เนี่ยเขาก็บอกให้ฟังว่าลายปักพวกนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยวิธีการปักเขาเรียกว่าเจีย ใช่ไหมเจีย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 ใช่เจียนะคะ ถ้ามินอ่านตามในนี้นะ เจียซึ่งแปลว่าเทคนิค เทคนิคที่ปักแบบเย็บปัก หรือภาษาอังกฤษก็คือ applique นั่นเองนะคะ คือใช้ผ้าอีกหนึ่งชิ้นนำมาตัด
ชุดที่แม่ค้าใส่เท่าไหร่คะ
ชุดที่แม่ค้าใส่ไม่ได้ขายนะคะ พูดต่อเขาบอกว่าลายก้นหอยเนี่ยมันมีความหมายมากเลยนะ มันแสดงถึงเอกลักษณ์ของชาวเขาเผ่าม้ง ซึ่งคือมิ้นท์น่ะไม่เคยรู้มาก่อนว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันมีความหมายที่ลึกซึ้งขนาดนี้ อืมเขาบอกว่าลายปักแบบนี้ค่ะ ลายปักก้นหอยเนี่ยจะต้องใช้ความละเอียดแล้วก็ความอดทนมากเป็นพิเศษนะคะ ถึงจะปักลวดลายนี้ได้สำเร็จ แต่ละใบเนี่ยอ่ะแล้วใบสามใบเนี่ยที่มิ้นกำลังโชว์เนี่ยนะคะ เป็นใบ limited เป็นใบที่มีจำนวนจำกัด หนึ่ง เป็นของเก่า สอง ค่อนข้างสมบูรณ์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ up นะคะ สาม นะคะ เป็นสีที่ลงตัวมาก ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย คือจริงๆอ่ะสีพวกนี้ที่ลูกค้าเห็นสามใบใบสามใบนี้นะคะ เป็นสีที่จริงๆแล้วสีมันตก ตกจนไม่ตกแล้ว อ่า ตกจนไม่ตกแล้วนะคะ เนี่ยอย่างที่อย่างที่ข้อมูลในนี้เขาบอกนะคะ คือจะต้องใช้ความละเอียดความประณีตค่อนข้างเยอะ ต้องมีฝีมือและความชำนาญมาก สี่ใบนี้นะคะราเออสามใบนี้ราคาอยู่ที่ เอ่อ มาขึ้นราคาเลยก็ได้ค่ะ สี่พันเก้าร้อย นะคะ
เรียน
Inspiration ของชาวเขาส่วนใหญ่แล้วเกิดจากธรรมชาติ พระอาทิตย์ พระจันทร์ ดวงดาว สัตว์ป่า หม้อไห
ลืมไปแล้ว
สี่พันเก้าร้อย ไฟ ฝุ่น ผีเสื้อ หมูป่า ฟันสัตว์ เนี่ยมาจากสิ่งเหล่านี้รอบตัวเรามาจากธรรมชาติ มันสื่อถึงอารยธรรมของเขานะคะ ซึ่งตัวก้นหอยเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่า อ่า เขาบอกว่ามีคติความเชื่อของชาวม้งบอกแฝงอยู่ว่า เชื่อว่าลายหอยสังหรือลายก้นหอยเนี่ยนะคะ ถูกถูกนำมาใช้เป็นสัญลักษณ์ที่ถูกนำมาใช้ในประเพณีหรือพิธีกรรมสำคัญต่างๆทางศาสนานะคะ ลักษณะการวนของก้นหอยเนี่ยเปรียบเสมือนการโคจรของพระอาทิตย์และพระจันทร์และดวงดาว
อุ้ยลึกซึ้ง
อืม เห็นไหม We never know before คือเราไม่เคยรู้มาก่อนเลย ถ้าเราไม่รู้จากข้อมูลนี้
แปลภาษาไทย
ย้ำอีกครั้งนะคะ ทุกคนมิ้นอาจจะพูดภาษาไทยภาษาอังกฤษผสมกันไปนะ เพราะว่าเห็นมิ้นอย่างนี้นะ
มีการแปลภาษา
มิ้นเรียน international school นะคะ ถ้าให้มิ้นแบบว่าแปลอีกหนึ่งรอบนะ มันคือเหมือน universe อยู่ในนี้ universe ภาษาภาษาไทยคืออะไร
จักรวาล
จักรวาล It's like universe in your hand ขอเสียงกระดิ่ง It's like universe in your hand หมายถึงว่า
ถือถือจักรวาลไว้ค่ะ
เหมือนอ้าว we can imagine จริงๆ แล้วจริงๆ นะ ถ้าเรามองทุกอย่างให้มันเป็นศิลปะทุกคน มิ้นเคยบอกไว้แล้ว หลายครั้งมาก เพจของเรานะคะ โดยความเชื่อและไม่ใช่เขาเรียกว่าโดยทัศนคติของเรานะคะ โดย vision ของเราเนี่ย เราไม่ได้ขายแค่เสื้อผ้า แต่เราขายงานศิลปะ เราต้องการยกเราเรามีความเขาเรียกมีความเชื่อว่าพวกเหล่านี้มันเป็นงานศิลปะ เราต้องให้คุณค่าเขา เพราะว่าสิ่งเหล่านี้หนึ่งมันต้องใช้ความชำนาญของแต่ละคน ยิ่งอันไหนสวย ยิ่งมีความชำนาญ ยิ่งหายาก ของเก่ายิ่งสมบูรณ์ยิ่งมีราคานะคะ ราคา สี่พันเก้าร้อย บาท อ่ะ รหัสขึ้นแล้วตามนี้ใครอยากดูใบไหนชัดๆแจ้งนะคะ นะมินจะทำคอนเทนต์ดีๆให้ลูกค้าได้ติดตามชมนะคะ ใครอยากแบบ รู้แบบวิถีชีวิตนู่นนี่นั่น เพราะว่าเดี๋ยวนี้พูดจริงๆว่าคนเราอ่ะ ชอบอะไรแบบนี้แล้วแหละ ต้องกลับกลับไปธรรมชาติอ่ะ โลกลามันเยอะเนาะ เราต้องแบบศึกษาว่าคนสมัยก่อนเขาใช้ชีวิตแบบไหนถึงอยู่ได้ ซึ่งใช้ชีวิตแบบธรรมดามาก คือมินว่ามันเป็นชีวิต เมื่อก่อนอะพูดจริงๆตอนสมัยเราเด็กๆอะเราอยากเจอ civilization ไงอยากเจอแบบโอ้โหเจอนู่นเจอนี่แต่คือปัจจุบันตอนนี้มันแบบ สำหรับมิ้นนะมิ้นมองดูว่ามันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นแล้วความจำเป็นของเราคือชีวิต ชีวิตสมบูรณ์แบบแบบไหนแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะสำหรับมิ้นมิ้นมองดูว่ามิ้นไม่เคยรู้เลยนะว่าตัวเองโหยหาธรรมชาติขนาดเนี้ยจนมาเนี่ยจนมาเป็นโรคลาอะไรเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นฝุ่นไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแต่คือมิ้นมองดูว่าธรรมชาติคือแบบ healing อะธรรมชาติอะคือ we born กับเราเกิดมาพร้อมกับธรรมชาติเข้าใจไหมแล้วเราอะ ทำลายมันอะแต่มันไม่ได้ไงรู้สึกว่าอันนั้นคือ rich น่ะนั่นคือความรวยอะเข้าใจปะมิ้นไม่ได้มองว่ามิ้นขายแค่เสื้อผ้าแต่มิ้นขายงานศิลปะ เพราะว่าเราเห็นคุณค่าในการทำของทุกคนของคุณป้าทุกๆคนที่อ่าทำที่เขียนเทียนที่กว่าจะวาดที่กว่าจะปัก เพราะเออคือมันไม่ใช่ที่ทุกคนทำได้อะถึงจะทำได้ก็ไม่ได้สวยเท่าทุกเท่าเท่ากันเนาะมิ้นเลยมองดูว่างานพวกนี้เป็นงานศิลปะแล้วยิ่งงานผ้าเก่าเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันต้องราคาสูงขึ้นไม่ใช่ราคาต่ำลงมิ้นมองดูว่ายิ่งของมันหายากอ่ะเราต้องให้คุณค่าเขาเราต้องให้คุณค่ากับมันมันเป็นของหายาก แต่ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย หนูไม่ได้หนูไม่ได้ดูถูกนะแต่เข้าใจไหมในเมื่อ มันเป็นมันเป็น fact มันเป็นข้อเท็จจริงที่แบบ อะไรก็ตามที่มันสามารถ replaceable อ่ะก็ตามที่มันสามารถแทนที่ได้อ่ะมิ้นมองดูว่า มันสามารถราคาแบบถูกได้
ไม่อันนี้อีกสิบปีก็ใช้เครื่องทำอีกได้แต่อันนี้อีกสิบปีคนที่ทำอาจจะทำไม่ได้แล้ว
ทำไม่ได้ เลยอยากจะให้ทุกคนให้ความสำคัญกับตรงนี้ มากกว่าที่เป็นอยู่อย่าไปคิดว่ามันก็เหมือนกันหมดมันไม่เหมือนกัน ค่ะมีตั้งแต่ปีแรกอะยังอยู่แล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณเขาจริงๆคือแบบที่ยังแบบติดตามแล้วก็ยังแบบชื่นชม ที่สำคัญที่สุดคือความเชื่อใจในการแบบทำงานของเราค่ะจริงๆก็อยากจะให้ลูกค้าใหม่นะคะ ลองติดตามดูว่าลองลองติดตามเรื่องราวของเรานะคะเพราะเราเนี่ย คือเราก็อยากจะบอกว่าเราก็เป็นคนหนึ่งคนหนึ่งที่มีของ
คืออะไรนะมีอะไรมีของมีอะไรงงเหมือนกัน
<laughs> มีอะไรวะ